เพื่อนๆชาว Socialcam แล้วก็ Facebook ทุกคนนะคะ วันนี้นี่แม่เพิ่งไปโชว์มาอุ้ตาย วันนี้แม่เพิ่งไปโชว์มานะคะ แล้วก็กลับมาว่าจะให้พรปีใหม่นะคะสำหรับทุกคนเลยเนาะมันยาวมากก็เลยต้องใส่ iPad มานะคะ เห็นไหมว่ามันยาวเกิน เออ เห็นหรือเปล่า
ไม่เห็น
มันยาวก็เลยก็เลยต้องใส่ iPad มาอวยพรสำหรับ บรรดาแฟนคลับแฟนเพจทุกคนวันนี้ ก็เริ่มกันเลยแล้วกันเนาะ ไม่นี่ก็เกะกะจังเลยใช้งานแล้วก็ไม่จบสักที
เดี๋ยวก่อน ไม่คืออะไร
เจลนะคะ อันนี้เป็นดูเล็กแต่เราแกะออกไงไม่อยากให้คนรู้ไม่ใช่หรอกเรื่องของเรื่องคือถูจนถลอกหมดแล้ว <laughs> เออ นะอ่ะเริ่ม ไปไหนแล้วล่ะ ในวาระดิถีสิ้นปีเก่า เริ่มปีใหม่พศสองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ขออาราธนาคุณพระศรีรัตนตรัยสิ่งศักดิ์สิทธิ์ในสากลโลก ทั่วทั้ง สิบหก ชั้นฟ้า สิบห้า ชั้นดิน ยี่สิบเอ็ด ธรณี สิบสี่ บาดาล มนตราแห่งมหาเทวีร้อยแปด พระแม่ธรณี พระแม่คงคา พระแม่โพธิ์ศพ แม่อัคคี แม่วายโย พระศิวะ พระพรหม พระวิษณุ พระนารายณ์ พระยูไล พระเจ้าแม่กวนอิม เทพนาจา เทพเจ้าสามตา พระถังซัมจั๋ง หงอคง ตือโป้ยไก่ สวยเจ๋ง เทพเจ้าสามก๊ก เทพเจ้ากวนอู ไทซิงเอียะ ปึ่งเถากง ขงเบ้ง ขงจือ ฮั่นจี้กง เป่าบุญจิน อ่ะ ต่อเลยเทพเยอะ พระรามพระรักษ์พิเภกทศกัณฐ์นางสีดาหานุมานสุขีพมัจฉานุขุนช้างขุนแผน นางวันทองนางสิบสองแม่ประบู่พระอภัยมณีสุดสาครนางเงือกผีเสื้อสมุทร และนางพันธุรัตน์ก็คือคนเดียวกันนั่นแหละม้านินมังกร สังทองแก้วหน้าม้าขวานฟ้าหน้าดำ จันตโครบ แม่นางโมรานและนางกากี เหล่านักรบเกาะเพชรเจ็ดสีมณีเจ็ดแสงขบวนการ Power Ranger เหล่าโปเกมอนสหายปิกาจูซาโตชิทาเคชิ
มาจากไหนเนี่ย
เหล่าดิจิมอนเหล่ามอนเตอร์ฟาร์ม ลูฟี่โซโล ซันจิ นามิโรบิน ชอปเปอร์ ครูซ อุชอแฟงกี้ นารูโตะ ซาสึเกะ ซากุระ อาการะ อาคาชิ จิรายะ เหล่าคาเงะทั้งห้า โมกุลเบจิต้าโกฮังโกเทน คลัง จอมันบู ยูสุเกะ อิฮิเอะ คุราม่า คุวาบาระ อ่ามันต้องเป็นคู คูวาบารากอน คิรัว คุราปิก้า โดเรมอน โนบิตะ ซุกิ ชิซุกะ ใจแอนเบนเทน และเหล่าเซเลอร์มูนทั้งสิบสาม
มีใครบ้าง
เราเซเลอร์มูนทั้งสิบสามเนี่ยแม่จำได้ไม่หมดหรอกนะแต่ก็พยายามจะเรียกเขามาอวยพรให้กับลูกๆทุกคนนะลูก
เริ่ม
นะก็จะมีเซเลอร์มูนเซเลอร์จูปิเตอร์เซเลอร์มาเซเลอร์มีเซเลอร์พลูโตเซเลอร์เนปจูนเซเลอร์
มามากิน
เอ่อ
แซเทิร์น
เซเลอร์เทิร์น
แซเทิร์น
แซเทิร์นเออนั่นแหละหลายๆเซเลอร์ทั้งหลายนะก็จะเรียกลงมาอวยพรให้หมดแม่มดน้อยโดเรมีพิตตี้เคียวอาราเล่จังกัจจังเจ้าพ่อโคนัน
กุศงีน้อย
จอมโจรคิสบี้หนึ่งอ่าจอมโจรคิสนะคะแล้วก็กล้วยหอมจอมโซน บี หนึ่ง บี สอง ตระกูลดิสนีย์คลับชินจังจอมแก่น Power Puff Girl เจ้าขุนทองคุ้มครองทุกท่านขอให้ทุกท่านมีแต่ความสุขความเจริญด้วยอายุวันนะสุขภละเงินทองไหลมาเทมาดุจดังสายธาราพลานามัยสมบูรณ์เพิ่มพูนกิจการได้เริ่มกิจการใด ที่ทำอยู่จงยิ่งใหญ่และเจริญเจริญขึ้นไปขอให้ลูกหลานนะคะรักการมีความสุขนะคะอยู่ด้วยกันตลอดไปอย่าได้ทะเลาะวิวาทแล้วก็เทพทั้งหมดนะคะที่เราได้เชิญมาทั้ง ร้อยสวรรค์ก็ขอให้ลงมาอวยพรชัยให้กับลูกศิษย์ลูกหาทุกคนนะคะเดี๋ยวแม่ต้องไปโชว์ต่อแล้ววันนี้เจอแก้วนี้นะลูก
รู้จักกี่องค์ รู้จักกี่องค์
อุ้ยหลายองค์เกินใครนับครบทุกองค์เม้นมานะลูกนะเดี๋ยวแม่มีของรางวัลให้ปีนี้แม่แจกเยอะแจกแน่นบ๊ายบาย